วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คอีกแล้วนะครับ จะไปกินร้าน Kiwamiya ร้านแฮมเบอร์กที่มาเปิดจากญี่ปุ่น แล้วก็เป็นร้านที่น่าชอบมาก ร้านเขาอ่ะก็จะมีทั้งเป็นเหมือนกับว่าที่นั่งเป็นเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็เป็นที่นั่งแบบโต๊ะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากได้ feel เหมือนกับว่าสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเคาน์เตอร์เพราะที่นั่นอ่ะมันจะมีแค่เคาน์เตอร์นะครับ เมนูเขาอ่ะเขาจะมีแค่แฮมเบอร์กแล้วก็มีแค่สเต็กแล้วก็แบบไซส์ S M L XL อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านะสั่งเป็น combo นะฮะแฮมเบอร์กสเต็กไซส์ L ไปเลย820แล้วก็สั่งข้าวผัดทรัฟเฟิล คือแฮมเบอร์กเขาจะแบบว่าตบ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 จุดเด่นของร้านนี้เขาจะย่างเนื้อมาให้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เรามาย่างต่อเองทั้งแฮมเบอร์กแล้วก็สเต็กเลย เราสามารถแบบว่าดีไซน์ระดับความสุขของตัวเองได้นะครับ นี่แล้วดูมันเนื้อแบบ sizzling แบบว่าหอมมาก นี่ตอนนี้แฮมเบอร์กได้ที่แล้วนะครับ เนื้อนุ่ม ดี แบบไม่ต้องปรุงแล้ว ใส่ไข่ไปเลย ปึ้ง หนึ่งฟองไม่สะใจอีกฟองหนึ่ง มาครับ มันนัว มันอร่อยมันหอมมีกลิ่นทรัฟเฟิลเพราะตัวไข่เขาอะใส่เกลือทรัฟเฟิลมาด้วย ต่อไปเดี๋ยวจะมาย่างสเต็กกัน ว้าว โอ้ น่ากินมาก โอ้ เหมือนสเต็กจะมีความคัดนี้นะจะมีความมันเลี่ยนน้อยกว่าแฮมเบอร์ก ซอสหัวหอม อร่อยลงตัว ต่อไปเป็นข้าวผัดไข่เห็ดทรัฟเฟิลนะฮะ ว้าว สำหรับคนที่อยากมากินนะครับ ร้าน Kiwamiya อยู่ที่ชั้น 5 เซ็นทรัลพาร์คนะฮะ มาทานได้ อร่อย